รถเบนซ์เก่าอายุกว่า 20 ปี ดูแลยังไงไม่ให้กินข้าวลิง
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ใช้รถเบนซ์รุ่นนี้อยู่นะ
อ่า
โดยเฉพาะรถเบนซ์
อืม
C-Class W203 ที่ผลิตในช่วงปีประมาณสัก 2000 ถึงปี 2005 เนี่ย ตอนนี้นะ โอ้โห แทบทุกอย่างอะ กำลัง ต้องดูแลอย่างดีเลย ไม่งั้นได้กินข้าวลิงใช่ไหมช่างนัท แล้ววันนี้นะฮะเราจะให้ช่างนัทเจ้าของอู่
อ่า ครับ
ที่อยู่ย่าน ให้ความ กระทบต่อ คุณ หลายคนเขาก็บอกว่ามันซ่อมแพง
อืม
เป็นแสน100,000 200,000 300,000ยิ่งเก่ายิ่งซ่อมหนักยิ่งเก่ายิ่งปัญหาเยอะ
ครับ
มันจริงเท็จยังไงฮะ
อันนั้นก็น่าจะเป็นเคสพวกเคสใหญ่ๆพวกเกี่ยวกับ ชิ้นส่วนภายในเครื่องหรือชิ้นส่วนภายในเกียร์ถ้าอันนั้นนะถึงแน่นอนแต่
ครับ
พวกชิ้นส่วนอะไรในชั่วโมงนี้ ก็ราคา จับต้องได้แล้วไม่ได้แพงมากเหมือนในยุคสมัย10 ปีที่แล้วแล้วครับผม
ครับ ก็คือถ้าหากว่า เรื้อรังหรือซื้อรถโทรมๆ
ใช่ อืม
ปล่อยให้ปัญหาลุกลามเนี่ย
<coughs> ใช่ครับ
ก็เป็นไปได้ ใช่ไหมเพราะราคารถยุคนั้น3
ถูกต้อง
ล้านบาทอะไรยังแพงอยู่ในปัจจุบัน
ถูกต้องครับ
และวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าอย่างคันนี้นะครับ C-Class ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล C220 CDI
ครับ
ครับคันนี้นี่ประมาณปี
ครับ
2005 ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้รหัส OM646
ใช่
ปัญหามันคืออะไรเราเริ่มเลยครับ
คุยกันว่าเครื่องยนต์ OM 646นะครับผมปัญหาเลยของตัวนี้นะครับก็คือเรื่อง หัวฉีดนะครับผมที่จะต้อง ทำการ service ดูแลรักษาหรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเลยถ้าเกิดเป็นบางเคสนะครับผมก็ มี ค่าซ่อมถ้า4หัวเนี่ยก็ต้อง มีประมาณ 40,000 บาทนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมเปลี่ยนอะไร
หัวฉีดมันเป็นอะไรครับรุ่นนี้
หัวฉีดรุ่นนี้ก็ด้วยอายุจากการใช้งาน อันนี้ก็ต้องสัมพันธ์เกี่ยวกับการใช้งานแล้วก็เรื่องเลขไมล์ด้วย ถ้ารถที่ไมล์200,000ขึ้นเนี่ยบางทีหัวฉีดไหม้หัวฉีดตาย นะครับ ก็ทำให้การเผาไหม้ในห้องเผาไหม้อะไม่ดี เครื่องวิ่งอืดสะดุดเดินไม่เต็มสูบได้
ครับ
อ่า
คือกินน้ำมัน
กินน้ำมันใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคควันดำอะเนาะ
ควันดำ
ก็อยู่ในส่วนของหัวฉีด
อืม
ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 4-5 หมื่นจบ
ประมาณนั้น
ใช่ไหมอันนี้คืองานซ่อมนะ
ครับ
ทีนี้ในส่วนอื่นๆมีไหมนอกจากนี้อย่างเช่นพวกท่อน้ำพวกอะไรมีไหมฮะ
เดี๋ยวผมมาไล่ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับพวกท่อน้ำแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับพวกถังพักน้ำนะ ถังพักน้ำอันนี้ก็ เป็น ชิ้นส่วนอะไหล่ที่สำคัญเหมือนกันสำคัญมากๆนะครับผมอันเนี้ย เป็นชิ้นส่วนที่นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยจะเป็นจุดแรกที่แจ้งเตือนเราก่อนเลย ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเห็นไฟ top up coolant โชว์เนี่ยแล้วยังปล่อยฝืนขับโดยที่ ไม่ หาปั๊มจอดอะไรจอดเพื่อที่จะเช็คน้ำเนี่ยบางทีอาจจะลามไปถึง เครื่องพังฝาสูบ โก่งไปเลยก็ได้ฝาสูบแตกเลยก็ได้ความร้อนขึ้น
ครับ ทีนี้ เปลี่ยนใหม่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เปลี่ยนใหม่ตอนนี้ก็ประมาณ พันกลางๆ1,600 1,700นะครับผม
ครับผม
แล้วก็พวกท่อน้ำพวกนี้ด้วยนะครับ ก็เป็น ชิ้นส่วนที่สำคัญนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวว่ากันไปด้วยเรื่องท่อน้ำก่อนแล้วกันเนาะเกี่ยวกับระบบ ปั๊มน้ำวาล์วน้ำต่างๆ แล้วก็ท่อน้ำท่อน้ำบนท่อน้ำล่างนะครับผมที่จะต้องดูนะครับ ตรวจเช็คดูได้เบื้องต้นก็คือดูจากการบีบเอานะครับว่า มันยังนิ่มแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าเกิดบีบแล้วแข็งนะครับ แล้วบีบแล้วมีเป็นเส้นๆแตกๆเนี่ยอันเนี้ยต้องเปลี่ยน
ครับท่อน้ำพวกนี้นี่ประมาณหลักพัน
หลักพันครับพันต้นๆไม่ได้แพงครับผม
ครับ ทีนี้ท่ออินเตอร์แล้วฮะ
ถ้าเป็นระบบอากาศนะครับผมก็เกี่ยวกับ ระบบท่ออินเตอร์นะครับ ระบบเทอร์โบระบบอากาศต่างๆนะครับผมก็ท่ออินเตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่ออินเตอร์ก็สามารถแตกได้ ถ้าเกิดท่ออินเตอร์แตกนะครับ ก็จะทำให้ รถมีควันดำแล้ววิ่งอืดนะครับผมแล้วก็กินน้ำมันนะครับ ก็เป็นส่วนที่จะต้องคอยตรวจเช็คนะครับ ท่ออากาศท่ออินเตอร์จะมีทั้งซ้ายและขวา
ครับ
อีกด้านหนึ่งจะอยู่ฝั่งเทอร์โบ อีกด้านหนึ่งจะอยู่ฝั่ง ท่อไอดีนะครับผม
ตัวนี้ก็ประมาณ 5,000
ประมาณครับผมประมาณ
ครับ ท่ออินเตอร์จะราคาค่อนข้างสูงท่านผู้ชม
สาย ใช่ เพราะว่ามันก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่ที่เสียบ่อย
แล้วปั๊มน้ำวาล์วน้ำล่ะครับ
ปั๊มน้ำวาล์วน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ปั๊มน้ำวาล์วน้ำก็หลักพันนะครับ หลักพันไม่แพงมาก
สายพาน
สายพานก็
ต้องเปลี่ยนไหมรุ่นนี้
<coughs> ต้องเปลี่ยน ก็อันนี้ตามอายุสายพานถ้าจะเช็คเบื้องต้นก็ดูจาก ตรงร่องสายพานว่า มันมี รอยแตกมีอะไรไหม ถ้ามีรอยแตกมีอะไรเนี่ย ก็สมควรที่จะเปลี่ยน ถ้าเกิดสายพานของท่านขาดระหว่างท่านขับรถวิ่งทางไกลเนี่ย ท่านต้องจอดข้างทางแน่นอน เพราะว่า
ได้กินข้าวลิงเหรอ
ใช่ครับ
<laughs>
ชิ้นถ้าเกิดสายพานของท่านขาดเนี่ย ท่านเห็นลูกรอกทุกอย่างที่ท่านเห็นในกล้องเนี้ยคือมันจะไม่ทำงานเลย จะทำงานอยู่อย่างเดียวก็คือ มูเล่ด้านล่างนะครับผม แล้วพวกระบบไฟระบบ ความร้อนจะความร้อนจะขึ้นเลย เพราะว่าปั๊มน้ำไม่สามารถ ปั่นน้ำระบายความร้อนได้ แล้วถ้าแบตท่านไม่ดีรถท่านอาจจะดับกลางอากาศได้ เพราะว่า ไดชาร์จไม่สามารถปั่นไฟเข้าแบตได้ ประมาณนี้ก็อันตรายนะครับผม
ครับผมปกติสายพานนี่มันประมาณ10 ปีหรือ150,000 กิโลเมตรใช่ไหม
ประมาณถ้าให้ผมแนะนำนะครับประมาณ
ครับ
80,000 สมควรที่จะเปลี่ยนไปเลยไม่ต้องรอให้มันต้องมีเส้นแตกอะไรก็ได้ 80,000 เปลี่ยนเลย
ครับสายพานประมาณ 3,500 ถึงไหม
ประมาณนั้นครับพี่วินประมาณนั้น
ครับ อ่ะโอเคครับ
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแท้ OEM แล้วแต่
ทีนี้เนี่ยก็คือระบบระบายความร้อนทั้งหมดพอกท่อน้ำต่างๆรอบเครื่องยนต์ ต้องทำทั้งหมดเลยต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับแล้วก็มีเกี่ยวกับพวกโซล่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม
ครับ ฐานกรองน้ำมันเครื่องรุ่นนี้อาจมีปัญหาเยอะไหม
หลายอย่าง ฐานกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ไม่เจอนะครับตัวนี้ไม่มีเรื่องฐานกรองน้ำมันเครื่องเพราะว่า ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่
ครับ
ก็ยังก็ทนนะครับผม
แล้วในส่วนของ ของเหลวน้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศนี่มันต้องเปลี่ยนด้วยไหมหรือยังไงฮะประมาณกี่กิโลเมตรฮะ
ก็ของเหลวก็เป็นอะไรที่สำคัญครับน้ำมันเครื่องก็ทุกๆ10,000 กิโลเมตรนะครับไส้กรองก็จะให้ผมแนะนำก็ทุก10,000 กิโลเมตรเปลี่ยนไปเถอะเพราะว่าไส้กรองก็พันกว่าบาท
ครับน้ำมันเครื่องไส้กรองก็คงประมาณ
อืม
4,000 ถึง 5,000
ครับผม
เรทนี้เนาะ
5,000
ครับใช้น้ำมันเครื่องถึง6 ลิตรในตัวนี้ฮะ
ตัวนี้น้ำมันเครื่องประมาณ6 ลิตร
ครับ
6.5 6 ลิตรครับผม
ครับซึ่งราคาน้ำมันเครื่องของเบนซ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณสัก600เนาะ
600 บาท
ครับโดยมาตรฐานส่วนใหญ่นะอยู่ประมาณนี้
ครับ
ครับ ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยประมาณนี้ ถือว่าเอาอยู่
ครับผม เอาอยู่
ถ้าคนไหนซื้อหลังจากที่เราพูดมาเนี่ย
อืม
ต้องเอามาเก็บงานตามที่เราพูดแล้ว
ใช่
ถ้าคุณมีบิลซ่อมแล้วก็โชคดีไป
อืม
ใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้ลืมอีกจุดหนึ่งเรื่องระบบน้ำคือหม้อน้ำด้วย
โอเคนี้ไม่พูดถึงนี้ฮะ
แต่อันนี้จะเป็นแผงแอร์นะครับผมหม้อน้ำจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ หม้อน้ำก็ต้องตรวจเช็คนะครับดูตามตะเข็บตามอะไรนะครับว่า มีการรั่วซึมไหมถ้าบางคันอาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนด้วยอายุบางทีรั่วตามตะเข็บตามขอบเนี่ย ก็เป็นได้ทำให้น้ำท่านหายก็ฮีทได้เหมือนกันอันตรายเหมือนกัน
หม้อน้ำหมื่นกลางๆพัดลมหน้าหม้อน้ำเลยทีนี้ฮะ
ครับผม
มาดูพัดลมฮะ
พัดลมหน้าหม้อน้ำก็สำคัญนะครับผม
นี่ฮะดูตากล้องนิดนึงมาฝั่งนี้
และอันนี้ก็คือระบบระบายความร้อนนะครับ
เพราะว่าสำคัญมากฮะ
ใช่ถ้าพัดลมตัวนี้ตายก็ระบายความร้อนไม่ทันความร้อนท่านก็ ขึ้นสูงได้ ครับผม
พัดลมนี่ถึงหมื่นไหมฮะ
พัดลมตอนนี้ไม่ถึงแล้วครับพี่วินไม่ถึงแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ประมาณ 7-8 พันใช่ไหม
ใช่
โอ้เราพูดมากันทั้งหมดนี่ผมว่ามันเกิน 50,000 แล้วนะ
ใช่ครับ
นี่ขนาดรถไม่เสียนะ
ใช่
เพราะว่าเราต้องซ่อมก่อนเสียใช่ไหมมันถึงจะไม่กินข้าวลิงเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เอาทีนี้ จากที่ผมเคยศึกษาในช่วงก่อนเนี่ย เขาบอกว่า มันมีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าด้วย
อืม
ไวร้อย เป็นอย่างไรบ้างช่างนัดตัวนี้
อ่า อันนี้ก็ไวลอยก็เกี่ยวกับระบบ คุม boost เทอร์โบเนาะถ้าเกิดมีปัญหาอันนี้ก็ ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะหลักหมื่นอยู่นะครับ ก็จะทำให้รถของท่านเนี่ยไฟเครื่องโชว์แล้ววิ่งไม่ออก แล้วก็ ไม่สามารถเทอร์โบไม่สามารถ boost ได้ไม่สามารถทำงานได้เพราะตัวนี้มีปัญหา
ครับแต่ตัวนี้เนี่ยรถยังพอขับได้อยู่
ขับได้แต่มัน สมรรถนะมันมาไม่เต็มที่เทอร์โบไม่ทำงานก็
ครับสุดท้ายก็พังเหมือนกัน
พัง
ครับผมอ๋อโอเคก็ถือว่าสำคัญแทบทุกอย่างเอาทีนี้มาถึงแบตเตอรี่เอาเรื่องง่ายๆ
ครับครับ
แบตเตอรี่ มีกี่ลูก แล้วต้องเปลี่ยนยังไง
ถ้าสำหรับบางรุ่นนะครับก็จะมี2ลูกนะครับถ้าลูกเดียวก็เปลี่ยนทุกๆถ้าให้ผมแนะนำ1 ปีครึ่งนะครับผม
ถึง 5,000 ไหมลูกใหญ่ตัวนี้
1 ปี ลูกใหญ่ก็อยู่ประมาณนั้น 4,500 5,000 แล้วแต่แบรนด์ด้วยอยู่ที่แบรนด์ด้วย
ครับ
แบตจะอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้
รุ่นนี้มีลูกเดียวใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็ ถือว่าทุกส่วนเป็นเรื่องของสิ่งต้องดูแลเฉพาะหมดท่านผู้ชม
ใช่
ถ้ารถที่ท่านผู้ชมใช้อยู่แล้วอ่ะ ท่านผู้ชมก็จะดูแลตามระยะ
อืม
แล้วก็ตามที่อู่ให้คำแนะนำปรึกษาใช่ไหมแต่สำหรับคนไหนที่ซื้อรถมือสองมาเนี่ยผมกังวลตัวนี้แหละช่างนัทเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีประวัติซ่อมบำรุงนะ
ใช่
เขาคือเขาทำแต่ว่าเขาไม่ได้เก็บบิลเนี่ย
บางคนก็ไม่ได้เก็บ
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่แล้วบางทีทำมันก็เกินอายุมาแล้วอาจจะทำมาแล้วปี2ปีอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเกิดปัญหาด้วย
ถึงวนวนมาถึงเวลาที่จะต้องทำแล้ว
ใช่ฉะนั้นเนี่ยเขา reset ใหม่ได้ไหมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกน้ำมัน power สมมติว่าซื้อรถมานะ
ได้ครับ ได้ครับ
นับหนึ่งที่เราเลย
ใช่
จะได้ลดปัญหาการกินข้าวลิง
ใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่การทำแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาจะน้อย
ใช่ ถูกต้อง
แล้วจบ
ใช่
ทีนี้ส่วนของพวกช่วงล่างเนี่ย มันได้กินข้าวลิงไหม
ช่วงล่าง
สมมติว่าช่วงล่างหลวม
โอ้โหถ้าว่ามันหลวมขนาดกินข้าวลิงนี่มันก็ถือว่าสุดๆนะ
มีไหมเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้บางทีลูกหมากอาจจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะถ้าว่าหนักขนาดนั้น
<laughs> เออขับไม่ได้เหมือนกันนะ
ก็ ต้องจอดนะฮะต้องจอดยังไงก็ต้องขึ้นสไลด์แน่นอน
ครับ
อ่า
งั้นเราก็มาพูดกันสักเล็กน้อยว่าเอ้าโช้คหน้าโช้คหลัง ลูกหมากกันโคลงปีกนกบนปีกนกล่าง
อืม
มันหนักหนาไหมสำหรับ C-Class รุ่นนี้
ชั่วโมงนี้ก็ถ้าเกิดว่าครบชุดเลยนะครับผมก็ถ้าเปลี่ยนครบชุดเลยผมว่าก็ต้องมีประมาณเกือบ50,000
ครับ
เปลี่ยนโช้คทั้งสี่ต้นปีกนกหน้าหลังนะครับบนล่างทุกอย่าง นะครับผ้าเบรกอีกอันนี้ก็ยังไม่ได้รวมอันนี้คือมารวมๆหมดเลย
ครับ ก็กลมๆประมาณ 50,000
ก็อีกเรื่องหนึ่งพี่วินถ้าเกิดช่วงล่างลืมไปเรื่องระบบเบรก
ครับ ใช่
ถ้า เบรกของท่านบางท่านเนี่ยรถและยิ่งรถที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย เบรกติด ขับไปอย่างเงี้ยสมมติวิ่งไปต่างจังหวัดวิ่งไปประมาณสมมติ100 โลเงี้ยเบรกติดร้อนจี๋เลย
ครับ
ล้อล็อกเลยนะ คือท่านไปไหนต่อไม่ได้นะ
ก็เท่ากับขับไม่ได้เหมือนกันก็ต้องกินข้าวลิงเหมือนกัน
ใช่ ระบบช่วงล่างถ้าคุยกันเรื่องระบบช่วงล่างก็มีระบบเบรกด้วย
ครับ มานิดนึงปั๊ม ABS รุ่นนี้เนี่ยเจอปัญหาบ้างไหม
ครับ ตัวนี้ไม่ ตัวนี้ไม่ค่อยเจอนะครับก็นานๆจะเจอทีหนึ่งก็ตามอายุนะครับผม
ตัวนี้มันจะไปเจอใน204เยอะท่านผู้ชม
ใช่
แล้วก็ไปเจอในเบรก SBC ที่อยู่ใน 211
SBC ด้วย 211 ใช่ถ้า SBC เจอแน่นอน
ใช่ไหมอันนั้นเจอเยอะ แต่อันนี้ไม่ค่อยเจอเยอะเท่าไหร่แต่ก็ระวังไว้ก็ดี
ใช่ครับ
ครับเพราะตัวนี้ถ้ามีปัญหาก็หลายหมื่นเหมือนกันนะ
หลักหมื่น
โอเคก็สรุปเนาะช่างแนทนะตามที่ช่างแนทพูดมาเนี่ยหมวดเครื่องยนต์ 100,000 สำรองพอไหม
พอ
หมวดเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดเทอร์โบท่อน้ำสายพานลูกรอกปั๊มน้ำวาล์วน้ำ
ครับ
อย่างที่เราพาทำเมื่อกี้เนี่ยตลอดจนหม้อนงหม้อน้ำเนี่ยนะ
ครับ
จริงๆมีคอมแอร์ไดชาร์จด้วยนะเนี่ย
ใช่ยังไม่รวมนะยังไม่รวมระบบแอร์นะ
ไดสตาร์ทด้วยนะเนี่ย เอาเป็นว่าประมาณ100,000
เออ
ในส่วนของหมวดเครื่องยนต์
อ่า
ช่วงล่างประมาณ 50,000คุณซื้อจากที่ไหน
ครับ
เราไม่รู้ซื้อราคาที่ไหนเราไม่รู้แต่ว่า
ใช่
เตรียมไว้เลยครับประมาณ 150,000ถ้าคุณเอามา recheck สมมติว่าคุณสะดวกให้ช่างนัท recheck ให้
ครับ
ช่างนัทก็จะใช้มาตรฐานตามความเชี่ยวชาญตาม standard ตรวจสอบถ้าตัวไหนพอได้ก็จะปล่อยไป
ครับ
แต่ถ้าตัวไหนดูแล้วว่าไม่ไหวได้กินข้าวลิงเนี่ยก็จะเสนอเปลี่ยน
เปลี่ยนดีกว่า
ใช่ไหมส่วนจะเปลี่ยนเป็นอะไรแท้หรืออะไรเทียบก็แล้วแต่งบประมาณของลูกค้า
ใช่
เนาะแต่ว่าคุณเตรียมกลมๆไว้เลยประมาณ 150,000 บาท
ครับ
ราคารถรุ่นนี้นะปัจจุบันเนี่ยถึง 300,000 ไหม
รุ่นนี้ถ้าเป็นเครื่องตัวนี้ก็ยังถึงอยู่นะอยู่ที่สภาพ
ถ้าสวยๆก็เป็นไปได้ใช่ไหม
สวยๆใช่
อาจจะมี3โผล่ด้วย
เพราะว่าได้เป็นดีเซล
ครับก็คือพูดง่ายคือตัวนี้เนี่ยมันได้ดีเซลมันจะแพงกว่าเบนซินประมาณ 100,000
อ่า อืม ถ้าเบนซินก็ drop ลงหน่อยนึง
โดยทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้ซึ่งจริงๆรุ่นนี้เนี่ยก็มีตั้งแต่แสนกลางๆขึ้นมาเลยนะ
อ่าครับ ใช่ครับอยู่ที่สภาพ
ครับแต่ว่าตัวที่เล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นดีเซลก็คือตัวนี้แหละ
ใช่
แล้วก็เป็นตัวนี้ก็จะเป็น Elegant
ครับ
เดี๋ยวให้ช่างนัทมาพาดูภายใน Elegant นิดนึงว่าเป็นยังไงเผื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นภายในฮะแล้วคันนี้ได้ล้อแต่งพิเศษด้วยนะเนี่ย
ได้ครับได้ครับได้ครับ ใช่แล้วแต่พิเศษ
นี่ Elegant นี่ฮะช่างนัทชี้ดูหน่อยให้ตากล้องกับ
อันนี้จุดแรกเลยถ้าจะดูสมมติจะไปดูคันอื่นก็ได้นะครับ
มันจะมีคิ้วรอบคันใช่ไหม
จะมีคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับแล้วจะมีโลโก้ Elegant นะครับผมเขียนอย่างชัดเจนเลย
ครับ คือถ้าคลาสสิกนี่ไม่มีคิ้วโครเมียม
ใช่
อ่ะโอเคงั้นมาดูภายในนิดนึงฮะ
โล้นๆเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมมีลายไม้ด้วยนะครับ
อ๋อ
จะมีลายไม้ด้วยถ้าเป็น Elegant ภายในก็จะเป็นสีเทานะครับก็ดูแลรักษาง่าย
นี่ครับ ก็ถือว่าสภาพดีนะคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ฮะ
คันนี้เลขไมล์แสนกลางๆนะครับ 150,000
โอ้ ไมล์น้อยมากก็เนี่ย ใช้ไม่ถึงปีละ10,000
ก็
โลท่านผู้ชม
ใช่
โอ้โหงั้นดูเบาะหลังนิดนึงฮะ
ครับผม
สวยสวยสวยฮะ
นี่
เลขไมล์น้อยด้วยได้สี มันออกเทาฟ้านะ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นสีที่
สีออกหวานๆหน่อย
สวยงาม
เทาใช่เทาสว่างสว่าง
ผมว่า ผู้หญิงน่าจะชอบในยุคนั้นนะ
อืมใช่ครับ
เป็นสีผู้หญิงฮะ
เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง
ใช่ใช่ใช่ฮะแล้วก็
สีนี้นะ
C-Class เนี่ยมันดูขนาดเล็กมันปราดเปรียวมันดูโฉบเฉี่ยวดู
คล่องขับคล่อง
แล้วตั้งแต่ปี 2005 ตอนนี้ก็ยังดูสวยอยู่นะยังมีเสน่ห์อยู่นะ
ใช่ครับ ขับสนุกด้วย
ผมก็จะสอบถามเพิ่มนิดนึงช่างนัทแล้วพวกระบบไฟฟ้าพวกนี้แหละ
ครับ
นิดนึงเพราะว่า มีเยอะเหมือนกันนะพวก
โอ้โหใช่
memory พวกกระจกมองข้าง
อืม
ไฟฟ้าเนี่ยมัน เจอไหมหรือว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ถ้าว่าเป็นตัวนี้เลยนะส่วนมากก็จะเกี่ยวกับเรื่องกระจก
อ่า
มองข้างบางทีพับไม่ได้เลนส์ปรับไม่ได้บ้างนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องชุดสวิตช์พวกนี้นะครับ
อืม
หักบ้างอะไรบ้างก็ตามอายุนะครับแล้วก็ชุดสวิตช์ควบคุมนะครับ พวกนี้ด้วยก็จะชอบเสีย
มันเท่าไหร่ล่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเสียมันซ่อมได้ไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนหรือหาของมือสอง
ตามอายุ ต้องเปลี่ยนครับหรือบางชิ้นก็มือสองก็ได้นะครับผมแต่ต้องเปลี่ยน
หลักหมื่นใช่ไหมพวกนี้ถึงไหม
ถ้าเป็นพวกกระจกข้างเนี่ยมันมีชุดซ่อมขาย
หลักอันนี้หลักพัน4-5
ก็เปลี่ยนชุดซ่อม
พันจบ
ใช่
ส่วนพวกนี้ก็ซ่อมตามอาการหรือเปล่า
ซ่อมตามอาการใช่ครับผมถ้าเกิดไม่ติดมันต้องดูด้วยว่าบางทีเปิดไม่ได้เนี่ยเพราะมอเตอร์หรือสวิตช์ถ้าสวิตช์ก็ไม่แพงมากถ้าไปโดนมอเตอร์อะไรอีกก็
พวกไฟฟ้าสวิตช์ control พวกนี้นะ
เพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ
อืม
แล้วถ้าหากว่ากุญแจหายตอนนี้เนี่ยค่าทำกุญแจยังอยู่ที่ 3,000 กลางๆเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ่าใช่ครับถ้าเป็นตัวนี้ยังอยู่ประมาณไม่เกิน4,500 ประมาณนั้น
ครับ ท่านผู้ชมก็อย่าให้กุญแจหายนะ
อย่าให้หายดีกว่า
แล้วเวลาไปซื้อรถก็ควรให้ได้2 ดอก
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งกุญแจตัวนี้ทำมาแล้วนะเพราะตรงรุ่นจะไม่ใช่แบบนี้
ใช่ครับถ้าตรงรุ่นจะเป็นดอกเล็กๆหน่อย
มีอีกนิดนึงท่านผู้ชม เกียร์5 speed หรือว่าเกียร์จุด6
ครับ
เจอบ้างไหมปัญหา
เกียร์5 speed จุดหก
ของรุ่นนี้
เจอแต่น้อย เจอนะแต่น้อยใช่เพราะส่วนมากก็ไม่มีอะไรค่อนข้างทนเลยทีเดียว
น้อยมาก เอาสมมุติว่าซวยก็แล้วกัน worst case ไม่รู้ใครซื้อไปเนาะ
อ่า
ตัวนี้เนี่ยเพจเกียร์
เพจเกียร์ใช่
ถึง 50,000ไหมทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือซ่อมเกียร์พูดง่าย
อืมถ้าเกิดว่าแค่เฉพาะเกี่ยวกับพวกระบบวงจรเพจเกียร์นะครับไม่ถึง
ครับ
แต่ถ้าว่าเข้าไปถึงระบบชุดคลัตช์ชุดอะไรข้างในชุดเฟืองข้างในเนี่ย อันนั้นนะถึงแน่นอน
นั่นก็คือฮอนเกียร์เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมฮอนเกียร์ก็
แต่ถ้าพวกเพจเกียร์เนี่ยมันไม่ถึงก็อยู่ประมาณ30,000แล้วกันประมาณรวมค่าน้ำมันค่าอะไร
ครับ
นะ
ท่านผู้ชมจะได้รู้เลข
ครับผม
เป็นประมาณ
รวมประมาณรวมค่าน้ำมันค่าเพจค่ากรอบเกียร์ค่าอะไรค่าแรงประมาณนี้แหละ30,000
ครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์จุด9หรือ7 speed เนี่ยเกิน
อ๋อ
50,000 เพราะผมไม่เคยทำอยู่เกิน 50,000 ท่านผู้ชมว่ากันเกือบแสนอ่ะ
เจ็บ ถ้านันโดนนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะครับผม
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน212 ประมาณปี12 ฮะ
อ่า ความนุ่มนวลมัน
อ่ะโอเคก็เรามาสรุปกันนิดนึงฮะ
ครับ
เหลือใจด้านหน้าที่สวยด้วย หน่อยนะฮะ เอาฝามาใส่ก็ได้นิดนึงท่านผู้ชมจะได้เห็นลักษณะ นี่ท่านผู้ชมหน้าตาของเขา ประสิทธิภาพของเขาก็คืออันนี้ ทนทานประหยัดคุ้มค่าได้ยาว แล้วก็ขายง่ายขายต่อราคาดีถือว่าเป็นจุดขายนะการประหยัดน้ำมันก็15 โลลิตรได้ไหมช่างนัท
ได้ ต่างจังหวัดได้ 15 โลลิตรใช่
อันนี้สบายเลยใช่ไหม เห็นไหมท่านผู้ชมถ้าเท้าเบาๆเนี่ย อาจจะมีถึงเกือบ20นะเพราะว่า สมัยที่ผมทำการตลาดเนี่ยเคยสอบถามลูกค้าหลายคนเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าบางคนเนี่ย e-class ด้วยนะไม่ใช่ easy class เนี่ย
อืม
วิ่งไปสุโขทัยอ่ะ20 กิโลเมตรบวกอ่ะ
อืม
โอ้เก่งมากผมว่าขับยังไงพี่บอกว่าพี่ขับได้เขาบอกงี้ก็แล้วแต่ละคนนะคือมันไม่เหมือนกันสภาพรถด้วยสภาพถนนด้วย
อืม ใช่ อ่าใช่ถูกต้อง
แต่ว่าพูดให้ฟังว่ามันประหยัดนะคนถึงอยากได้ไง
ประหยัด แต่ประหยัดแน่นอน
ใช่ครับพูดง่ายคือสเปคมันเนี่ยถ้าคุณขับไม่เร็วอ่ะไม่เหยียบอ่ะเท้าไม่หนักอ่ะ
อืม 100อะไรอย่างเงี้ย
แทบอีโวขาเลยนะ
100คงที่นะแบบว่าไม่ได้ใช้รอบเร่งเครื่องอะไรเยอะคือไหลไปแล้วก็วิ่งอยู่100เนี่ยคือได้แน่นอน15 16 17
ครับผม
อืม
อ้าวทีนี้สำหรับความคุ้มค่าคุ้มราคาเอาสมมุติว่า ลูกค้าซื้อเอาประมาณสัก 300,000 กลมๆกันแล้วกัน
ครับ
จัดเตรียมงบอีกประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ไปจบ 500,000 เนี่ย มันคุ้มค่าไหมช่างนัทหรือว่าแพงไปไหม
มันคุ้มค่านะครับผมถ้าว่าเราทำแล้วมันพอเราได้ขับได้ใช้แล้วมัน ขับขี่ดีมันแลกมาด้วยสมรรถนะที่ดีเยี่ยมระบบความปลอดภัยที่ดีเยี่ยม ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่อายุ20กว่าปีแต่ว่า แน่นอนเลยคือเรื่องสมรรถนะและเรื่องความปลอดภัยคือไม่แพ้รถใหม่เลยถ้าทำมาสมบูรณ์
ครับแล้วก็สมมติว่าทำสมบูรณ์เนี่ย5
อ่า
ปียังใช้ได้ดีไหม
โอ้ยาวครับยังใช้ได้ดีแล้วก็ดูแลทั่วไปถ้าเกิดว่าคุณจบในตรงนั้นมาแล้วคือ ตุ้มเดียวเจ็บมาแล้วเนี่ยคุณใช้ไปยาวๆแล้วก็ดูแลทั่วไป
แล้ว อะไรมันจะยังจะมีไหม
มีแน่นอนครับมีแน่นอนยิ่งมือสองยิ่งเยอะนะครับมือหนึ่งก็มีเบิกศูนย์ยังได้
ครับ
ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว
เพราะว่า 124ก็ยังมีใช่ไหม
ใช่
ยุค80ก็ยังมีอะไรท่านผู้ชม
คือตอนนี้มันเบิกได้หมด
อันนี้ยุค 2000เนี่ย
ใช่ครับ
ก็สบายใจได้
สบายใจได้
อ่ะโอเคก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆครับที่
อืม ครับ
ช่วยให้ความรู้สำหรับคนไหนที่ขับรถเบนซ์เก่าอายุ 20 ปีไม่อยากกินข้าวลิง
อืม
แนวทางในการ ดูแลในการตรวจสอบก็เช่นเดียวกัน
อืม ใช่ครับ
อาจจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้เนาะอย่างเช่น
ใช่
W210 อย่างเงี้ย
อืม
W211
ใช่
ก็ลักษณะเดียวกัน
ใช่ครับ
ดูแลเหมือนที่ช่างนัทแนะนำส่วนทริปต่อไปถ้าหากก็มีโอกาสเป็นเบนซินเราก็จะมาแนะนำในส่วนของเบนซินเนาะเพราะมันอาจจะมีในส่วนของระบบคอมเพรสเซอร์หรือว่า
ใช่ครับ ได้ ได้
supercharger ใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
ในส่วนของตัว M271 คอมเพรสเซอร์
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะแตกต่างจากดีเซล
อ่า
มันจะเป็นยังไงก็อยากให้ติดตามในคลิปต่อไปและวันนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่
อ่าครับผม
อยากจะ service รถเบนซ์แล้วล่ะ
อืม
หรือรถของตัวเองใช้อยู่เนี่ยยังไม่สวยงามมากนัก
อยากจะปรับแต่ง
พูดง่ายๆคืออยากจะให้มันขัดสีสวีวันน่ะทำสปาพรีเมียม
ไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้า
ทำสปาไฟหน้าทำสีล้อทำสีรอบข้างเก็บปุ่มทำภายในทำหลังคาให้มันงดงามอ่ะ
แค่ทำไฟหน้ารถคุณก็เปลี่ยนแล้วเอออ้าว
นะครับ ก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากช่างนัทได้เพราะว่างานสปาพรีเมียมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ช่างนัทนั้น
<laughs> ได้ครับ อืม
เป็นความเชี่ยวชาญเนาะ
ครับ
และผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็อยากจะขับรถเบนซ์สวยๆเหมือนกัน
แน่นอน
งั้นช่างนัทแนะนำตัวแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรด้วยฮะ
ยินดีครับผมก็ช่างนัทชัดเจนนะครับผมอู benz VIP รามอินทรานะครับผม สถานที่นะครับอยู่ที่ รามอินทรา93นะครับผมวันเวลาที่ทำการก็วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ9โมงถึง1ทุ่มนะครับเบอร์โทรศัพท์ 081-856-1515 081-856-1515 ครับ
ครับนิดหนึ่งช่างนัทขอโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพ่อพี่น้องที่ดูคลิปเรามานะ มีส่วนลดโดยปกติเนี่ยสัก 10% ได้ไหม
เอาเป็นว่าถ้าลูกค้ามาจาก YouTube หรือ TikTok เดี๋ยวผมให้ส่วนลดเลยอีก 10%
10% ท่านผู้ชม
อ่า
จากบิลเลย
อ่า
สมมุติว่าบิล 20,000 ก็คือลด 2,000
ใช่
ก็จ่าย 18,000 พูดง่ายๆเนาะโอ้โหแล้วให้กี่คัน
สัก5คันแล้วกัน
คือใครถึง5คันก่อนถือว่าจบเนาะ
จบ
อ่ะโอเคขอบคุณมากท่านผู้ชม
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไป
โอเคงั้นแจ้งเบอร์โทรได้เลยฮะอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 081-856-1515 081-856-1515 ครับ
ขอบคุณท่านมากๆอีกครั้งครับ
ครับครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัทชัดเจนอู benz VIP 081-856-1515 ช่างนัทชัดเจนอู benz VIP การันตีมากที่สุดในย่านรามอินทรา